สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่หกร้อยเก้า ข้าละคิดไม่ถึงจริงๆว่าพวกนางจะเป็นจอมยุทธด่านพลังราชัน หลังจากที่สองสาวเคอเอ๋อกับลี่เฟยพุ่งร่างลับตาไปแล้วสถานการณ์ในเหลาก็กลับมาสงบผู้คนยังอดกล่าวออกมาด้วยความเสียวไส้ไม่หาย พวกมันเองก็ไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าดารุณีน้อยที่แลดูบอบบางจนแลแล้วแทบไม่อาจต้านลมสองนางจะมีพลังฝีมือกล้าแข็งถึงเพียงนี้ หลายคนที่เคยคิดอกุศลกับสองสาวอดไม่ได้ที่จะน่าเสียเมื่อเห็นเคอผีกับชายวัยกลางคนผู้ติดตามนอนกองเป็นซากบนพื้นดั่งสุนัขข้างถนนตายตก ครั้งนี้นายน้อยสกุลเขอนับว่าเตะเข้าตอเหล็กแล้วจริงๆไม่เพียงมันจะพิการไร้พลังกระทั่งราชันคนหนึ่งในตระกูลยังต้องสูญไปเช่นนี้ข้าว่าสกุลเขอไม่น่าจะปล่อยวางเรื่องนี้ง่ายๆบางคนชักสีหน้าขึงขังกล่าวออก วาจาของมันย่อมได้รับความเห็นชอบจากผู้คนมากมายในเหลา ตระกูลเขอนั้นเป็นขุมพลังชั้นสองในดินแดนชั้นในแน่นอนว่าหากมองโดยรวมแล้วพวกมันก็ไม่นับเป็นอะไร หากแต่ภายในเมืองเล็กๆแห่งนี้มันก็เหมือนทรราชที่ถืออำนาจอันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่กล้ามีผู้ใดล่วงเกินโดยง่าย ไม่นานผู้ที่คิดตีชิงตามไฟ ไม้ฉวยโอกาสนี้สร้างไมตรีกับสกุลเขอก็เร่งคาบข่าวไปบอกสกุลเขอทันทีและทันทีที่ข่าวเรื่องนายน้อยสกุลเขออันเป็นบุตรชายคนโตถูกทำลายตันเถียนกลายเป็นตัวพิการพลังแพร่ออกไปทั้งตระกูลก็ปั่นป่วนกันยกใหญ่ หลังจากนั้นราชันยุทธสามคนจากที่เหลืออยู่ห้าคนก็เร่งออกเดินทางทันใด จอมยุทธด่านพลังทั้งสามที่ออกไปแน่นอนว่าออกไปไล่ล่าหาตัวลี่เฟยกับเคอเอ๋อ ในบรรดาสามคนที่ออกล่าตัวเคอเอ๋อกับลี่เฟยนั้นไม่ว่าใครก็ล้วนมีพลังฝีมือเหนือกว่าราชันยุทธที่เคอเอ๋อและลี่เฟยกลุ่มรุมสังหารไปทั้งสิ้น อนิจจาพวกมันออกมาช้าไปย่อมไม่ทันเคอเอ๋อกับลี่เฟยที่รีบหนีไปแต่แรก อย่างไรก็ตามไม่นานสกุลเขอก็เริ่มแปะภาพเหมือนสตรีทั้งสองไปทั่วภาพสตรีทั้งสองนั้นนอกจากใบหน้าที่มีผ้าคลุมแล้วไม่ว่าจะรูปร่างทั้งเขาโครงใบหน้าและคิ้วอะไรล้วนเด่นชัด ตราบใดที่เคยมีผู้ใดเห็นภาพวาดนี้ต่อให้ไปเจอตัวจริงที่ไร้ผ้าคลุมหน้าย่อมจดจำได้ในทันที เพราะภาพร่างนี้วาดออกมาได้เหมือนจริงนัก และบังเอิญโดยแท้ ในวันเดียวกันกับที่สกุลเขอเริ่มส่งคนออกมาแปะภาพเหมือนกลับมีศิษย์สตรีของนิกายหลิงเทียนผ่านมาพอดี นางมองภาพเหมือนของสกุลเขอไม่ทันไรก็ตาลุกวาวขึ้นมา หานี่มันศิษย์พี่หญิงลี่เฟยกับศิษย์พี่หญิงเคอเออนี่นา ศิษย์สตรีนางนี้ก็เป็นศิษย์ของนิกายหลิงเทียนที่รู้จักมักคุ้นเคอเอ๋อกับลี่เฟย นางเองก็ออกเดินทางสุ่มๆมาเพื่อตามหาทั้งคู่พอดีมองปราดเดียวนางก็จดจำได้ หลังจากที่สอบถามเรื่องราวจากผู้คนในเมืองไม่นานนางก็รับทราบว่าเป็นเรื่องอะไร ฮึ่มกระทั่งคู่มั่นของประมุขนิกายหลิงเทียนเรายังกล้าแตะต้องงั้นเหรอสกุลเคอรนหาที่ตายแล้ว ศิษย์สตรีนิกายหลิงเทียนคิดในใจอย่างดุร้าย อย่างไรก็ตามแม้นางจะชักสีหน้าแววตาดุร้ายดั่งแม่พยัคฆ์แต่นางก็ไม่กล้าไปเอาความอะไรที่สกุลเขอเพื่อสสางเรื่องราว นางรู้พลังฝีมือและขีดจำกัดตัวเองดีว่าไม่อาจทำอะไรตระกูลเขอได้ด้วยลำพัง ครู่ต่อมาร่างนางก็เหินพุ่งขึ้นฟ้ารุดกลับนิกายหลิงเทียนด้วยความเร็วเต็มพิกัด และหลังจากผ่านไปไม่กี่วันเมื่อข่าวดังกล่าวมาถึงหูต้วนหลิงเทียนเขาก็พาโฉดคลุมทองมาถึงเมืองเล็กๆที่สกุลเขอตั้งอยู่ทันที ตระกูลเของั้นหรือ มุมปากต้วนหลิงเทียนแสยะยิ้มออกมาขณะลอยร่างเหนือน่านฟ้าตระกูลเขอ เจ้านายให้ข้าล้างตระกูลเขอเลยหรือไม่ โฉดคลุมทองกล่าวถาม ไม่ต้องรีบร้อนให้ข้าดูก่อนว่าจะง้างปากคุณชายใหญ่สกุลเขออะไรนี่ได้หรือเปล่าไม่แน่ว่าพวกเราอาจพบเบาะแสที่ทั้งคู่ทิ้งไว้ กล่าวจบคำร่างต้วนหลิงเทียนก็โรยตัวลงจากฟากฟ้ามาหยุดลงลานกว้างแห่งหนึ่งของตระกูลเขอทันทีและบังเอิญหรืออย่างไรไม่ทราบมันกลับเป็นลานบ้านของเขอผีพอดี โฉดคลุมทองก็ตามต้วนหลิงเทียนลงมาติดๆนั่นผู้ใดกัน เมื่อต้วนหลิงเทียนปรากฏกายคนทั้งหลายที่แลเห็นก็อดไม่ได้ที่จะแตกตื่น ในบรรดาผู้คนที่แตกตื่นก็มีเขอผีพร้อมด้วยข้ารับใช้ที่กำลังดูแลมันรวมอยู่ด้วย เจ้าเขอผีงั้นหรือ เขอผีที่นั่งหมดอาลัยในลานบ้านมองชายหนุ่มชุดม่วงที่โผล่มาด้วยความประหลาดใจหากแต่ไม่ทันไรร่างอีกฝ่ายก็อันตรธานหายไปก่อนที่จะมาโผล่ตรงหน้ามันพร้อมกล่าวถาม จะเจ้าเป็นใคร สีหน้าเขอผีเปลี่ยนไปทันใดมันรีบโบกมือให้สัญญาณข้ารับใช้ข้างๆเห็นชัดว่ากำลังให้ทั้งหลายไปตามคนมาช่วย นั่นเพราะทีท่าของชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้าเผยความคุกคามมันอย่างเห็นได้ชัด พริบตาข้ารับใช้ของเคอผีก็รีบแยกย้ายไปตามคนดั่งผึ้งแตกรัง ตั้งแต่ต้นจนจบต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่าเคอผีทำอะไรแต่เขาไม่คิดจะหยุดมันแม้แต่น้อยราวกับไม่ได้แยแสอะไรเรื่องที่ข้ารับใช้ทั้งหมดจะจากไป แน่นอนว่าด้วยพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนกับโฉดคลุมทองคิดจัดการข้ารับใช้พลังอ่อนด้อยไม่กี่คนก่อนที่พวกมันจะแยกย้ายกันออกไปก็ง่ายดายนัก หากแต่ทั้งคู่คร้านจะสนใจ เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับสตรีทั้งสองที่เจ้าพบเมื่อไม่กี่วันก่อนออกมา ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยน้ำเสียงเฉยเมยขณะมองเคอผีด้วยสายตาไร้แยแส สตรีอันใด ด้วยความตื่นกลัวเคอผีจึงไม่อาจรับทราบได้ว่านี่มันเรื่องราวอะไรกันแน่ สตรีสองคนที่ทำลายตันเถียนของเจ้า ต้วนหลิงเทียนกล่าวเตือนความจำ นางแพทย์สยาทั้งสองนั่นน่าเหรอ สิ้นคำเตือนของต้วนหลิงเทียนเคอผีก็รู้สึกตัวทั้งจดจำสตรีทั้งสองที่ว่านั่นได้ทันทีสีหน้าของมันกลับกลายเป็นดุร้ายโทสะอารมณ์เอ่อล้นท่วมใจยังกล่าวอาฆาตด่าทอออกมาเสียงเย็น อนิจจาทันทีที่ว่าจาลั่นดังออกไปมันก็นึกเสียใจทันที เพราะชายหนุ่มชุดม่วงเบื้องหน้านั้น เห็นได้ชัดว่ามาเพราะสตรีทั้งสองนั่นหากทว่ามันกลับพ่นคำด่าให้ทั้งคู่เสียเสียหายหายออกไปชายผู้นี้มิแคล้วต้องมีโทสะเป็นแน่ และทันทีที่เคอผีคิดถึงเรื่องนี้มันก็สัมผัสได้ถึงพลังไร้สภาพขุมหนึ่งที่กดทับลงมายังร่างของมันทันทีหน้ามันกลายเป็นซีเซียวปากบิดเบี้ยวสายตาหวาดผวา แรงกดดันนี้บีบคั้นจนมันหายใจไม่ออก อา พริบตาต่อมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชายหนุ่มชุดม่วงลงมืออย่างไรหากแต่มันกลับรู้สึกได้ถึงคลื่นแห่งความเจ็บปวดสุดแสนที่แล่นวาบมาเคี่ยวกรำจิตใจมันจนแทบดิ้น และเมื่อมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันก็พบว่าแขนข้างหนึ่งของมันถูกสะบั้นหล่นพื้นไปแล้วมันตื่นตระหนกจนหน้าถอดสีปานไร้เลือดเหงื่อการยังหลั่งออกเป็นสายด้วยความเจ็บปวด เจ้าเจ้า มันเงยหน้าถลึงตามองชายหนุ่มชุดม่วงด้วยความแค้นอนิจจามันไม่กล้าเอาเรื่องอะไรกระทั่งกล่าวคำต่อว่ายังไม่กล้า ล้อกันเล่นหรือไร อีกฝ่ายไม่พูดไม่จาก็ลงมือตัดแขนมันแล้วนั่นหมายความว่าอีกฝ่ายพร้อมจะฆ่ามันอย่างไม่นำพาต่อให้มันแค้นแค่ไหนก็ไม่กล้าหืออืออะไร ตอนนี้มันหวังเพียงว่าข้ารับใช้ทั้งหลายจะไปตามผู้ช่วยเหลือมาได้ทัน เช่นนั้นมันถึงจะมีโอกาสรอด เมื่อท่านพ่อมาถึงข้าจะให้มันถูกทรมานจนตาย ด้วยอาศัยพลังของแนวคิดไปห้อมล้อมบริเวณปากแผลแขนข้างที่ขาดเสมอไหล่ทำให้เคอผีสามารถห้ามเลือดที่ไหลออกมาได้ในเวลาอันสั้นในแววตาของมันก็เริ่มเผยประกายเย็นชาปานจะกลืนเลือดเนื้อผู้คนออกมา ข้าไม่คิดจะกล่าวซ้ำคำเดิมที่กล่าวไป น้ำเสียงต้วนหลิงเทียนยังคงสงบราวกับไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับการทำให้เคอผีพิการสักนิด หากแต่แม้น้ำเสียงเขาจะสงบเพียงใดยามเคอผีได้ยินยังไม่ต่างใดจากเสียงปีศาจร้ายหน้าเคอผีซีดลงอีกหลายส่วนมันเร่งกล่าวออกมาอย่างร้อนรนข้าพูดข้าจะพูดแล้ว หลังจากนั้นเคอผีก็เล่าถึงเรื่องราวเมื่อไม่กี่วันก่อนโดยไม่กล้าจะปิดบังอะไร หลังจากที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากเคอผีต้วนหลิงเทียนก็ไม่อาจหาเบาะแสใดๆจากวาจาของมันได้เลยสุดท้ายก็เหลือบมองเคอผีด้วยสายตาที่เย็นลงหลายส่วน สารเลวนี้กล้าลามปามคู่มั่นของเขางั้นเหรอ ข้าตอบเจ้าแล้ว เจ้ามีอาจฆ่าข้า เจ้ามีอาจฆ่าข้า ทันทีที่เห็นแววเย็นเยียบในลูกตาต้วนหลิงเทียนเคอผีก็รีบร้องโพล่งออกมาอย่างขวัญเสียหน้าตามันเผยความสิ้นหวังไม่น้อย ผู้ใดหาญกล้าบุกรุกตระกูลเคอของข้า หากทว่าในขณะที่ต้วนหลิงเทียนคิดจะลงมือสังหารเคอผีนั้นพลันมีเสียงหนึ่งดังกังวานออกมาจากด้านนอกลานบ้านแถมยังมีเสียงความเคลื่อนไหวที่กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ฟุบฟุบ ครู่ต่อมาคล้ายปรากฏสายลมหมุนหอบมาฉับไวสองสายเป็นชายสองคนที่ปรากฏขึ้นขนาบข้างเคอผีเอาไว้หนึ่งเป็นผู้ชราร่างกายกำยำอีกหนึ่งเป็นชายชราร่างผอมแห้ง ฟุบฟุบฟุบ หลังจากนั้นชายอีกสามคนพลันวูบมาปรากฏข้างๆเคอผีเป็นชายคราวเฟิร์มหนึ่งส่วนอีกสองคนเป็นชายวัยกลางคนและดูธรรมดาธรรมดา ผีเอ๋อ เมื่อชายเขาเฟิร์มแลเห็นแขนบุตรชายตัวขาดร่วงกับพื้นหน้าของมันก็เผยความเสียขวัญออกมาทันใด มันรีบพุ่งไปหมายหยิบแขนข้างที่ขาดเพื่อนำไปต่อกลับคืนให้บุตรชาย ปงงง อนิจจามันยังไม่ทันได้หยิบแขนอันใดก็มีพลังมหาศาลขุมหนึ่งพุ่งมาป่นแขนข้างที่ขาดดังกล่าวจนสลายเป็นผงในชั่วพริบตา เป็นโฉดคลุมทองที่อยู่ด้านหลังต้วนหลิงเทียนลงมือซัดพลังฉับไวทำลายแขนเขอผี เจ้าหาที่ตาย สีหน้าชายคราวเฟิร์มอัปลักษณ์ปั้นยากพลังงานต้นกำเนิดประตูออกทั่วร่างความลึกล้ำอะไรอย่างพุ่งออกมาตามติดดั่งเงาร่างมันพุ่งมายังโฉดคลุมทองอย่างไม่รั้งรอ ราชันยุทธขั้นที่สอง ตั๊กแตนคิดหยุดรถม้า โฉดคลุมทองแค้นคำเย้ยเยาะไปคำหนึ่งพร้อมก้าวออกมาด้านหน้าหากแต่ไม่มีผู้ใดแลเห็นว่ามันลงมือไทยมีเพียงพลังขุมหนึ่งพุ่งออกจากร่างจี้ตรงเข้าหาชายคราวเฟิร์ม ปงงง พริบตาชายคราวเฟิร์มดังกล่าวก็ถูกมวลพลังคลุมครอบป่นร่างจนสลายหายไปไม่เหลือแม้แต่ธุลี ราชันยุทธขั้นที่สองกลับตกตายง่ายดายเพียงเท่านี้ยังไม่มีเหลือแม้แต่ศพให้กลบฝัง ท่านพ่อ เห็นฉากสังหารดังกล่าวเคอผีร่ำร้องออกมาปานจะขาดใจ ประมุข ชายวัยกลางคนทั้งสองที่มาพร้อมชายคราวเฟิร์มถึงกับหน้าถอดสีทันใด พวกมันไม่คิดเลยว่าประมุขที่ยังมีลมหายใจอยู่ข้างๆมันจนถึงเมื่อครู่พริบตาก็สลายหายไปไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้าซะแล้ว พวกเจ้าที่แท้เป็นใครกันแน่ เทียบกับความหวาดผวาเสียขวัญของทั้งสามชายชราสองคนที่อยู่ข้างๆเขอผีมองต้วนหลิงเทียนกับโฉดคลุมทองด้วยท่าทางขึงขังขณะกล่าวถามออกไปในแววตาเผยความหวาดกลัวไม่น้อย เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้านายของข้าคือใครแต่กลับกล้าประกาศออกรางวัลนำจับคู่มั่นทั้งสองของเจ้านายข้างั้นหรือ โฉดคลุมทองมองชายชราทั้งสองด้วยรอยยิ้มอำมหิต พระพวกเจ้าใช่มีเรื่องเข้าใจผิดอันใดอยู่หรือไม่ ชายชราร่างกายกำยำกล่าวถามออกมาพร้อมรอยยิ้มฝืนๆมิผิดบางทีอาจเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือไม่ ชายชราร่างผอมก็รีบถามซ้ำทันที ทั่วทั้งตระกูลเขินนั้นแม้พวกมันทั้งสองคนจะมีพลังฝีมือแกร่งกล้าที่สุดหากแต่พลังฝีมือพวกมันก็บรรลุเพียงราชันขั้นที่สาม เท่านั้น และพวกมันก็ได้ถามไถ่ตัวเองดูว่าหากเปลี่ยนเป็นพวกมันลงมือจะสามารถป่นร่างประมุขตระกูลเขอที่มีด่านพลังราชันขั้นที่สองได้ในพริบตาแบบนั้นหรือไม่แน่นอนว่าทำไม่ได้ ชายชราในชุดคลุมสีทองนั่นให้บรรยากาศและความรู้สึกที่อันตรายนัก เข้าใจผิด โฉดคลุมทองระเบิดเสียงหัวเราะออกมาก่อนจะยกมือขึ้นพริบตาก็ปรากฏรูปภาพสองภาพออกมาถือในมือก่อนที่จะซัดให้ปลิวออกไปหาชายชราทั้ง สอง เมื่อชายชราทั้งสองและเห็นรูปวาดเคอเอ๋อกับลี่เฟยที่คลุมหน้ากับที่ไม่คลุมหน้าพวกมันถึงกับหน้าซีดไปทันทีเคอผีเองก็ไม่ต่างกัน ปงงง เป็นชายชราร่างกายกำยำตอบสนองเรื่องราวก่อนคนแรกมันยกมือขึ้นเกรงพลังชั่วชีวิตตบฟาดไปยังเขอผีข้างกายดับชีวิตสุนัขของอีกฝ่ายทันที เรื่องทั้งหมดล้วนเป็นเขอผีนำมาทั้งสิ้น ทั้งสองท่าน เรื่องทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความผิดของเขอผี หาได้มีใดเกี่ยวข้องกับตระกูลเคอเราไม่โทษตายที่ข้ามอบให้มันนี้ถือเป็นการขอขมาท่านทั้งสองเถอะ หลังจากที่ชายชราร่างกายกำยำฆ่าเคอผีในฝ่ามือเดียวแล้วมันก็รีบประสานมือกล่าวกับต้วนหลิงเทียนและโฉดคลุมทองด้วยความกังวลเต็มหน้า โฉดคลุมทองนับตั้งแต่วันนี้อย่าให้ข้าเห็นตระกูลเคออีก ต่อหน้าระดับสูงของตระกูลเขอที่เผยทีท่าขอขมาต้วนหลิงเทียนไม่สนใจอะไรเพียงพุ่งร่างหายลับตาทั้งหมดไปทันที หากทว่าก่อนที่เขาจะไปกลับทิ้งวาจาไว้ไม่กี่คำ ทราบแล้วเจ้านาย ได้ยินคำต้วนหลิงเทียนที่ดังทิ้งไว้ในอากาศโฉดคลุมทองก็ใส่แยะยิ้มเหี้ยมเกรียมทันที ส่วนทางด้านคนของตระกูลเขอล้วนหน้าถอดสีกันหมด สู้มม ไม่ทันที่ราชันยุทธที่เหลืออยู่ทั้งสี่คนของตระกูลเขอจะทันตอบสนองอะไรเปลวเพลิงสีขาวราวน้ำนมก็ปะทุท่วมกายโฉดคลุมทองพลังอำนาจความลึกล้ำก็ปะทุติดตามดั่งเงา นับตั้งแต่ได้ติดตามต้นหลิงเทียนมาหลังจากล้างบางเผ่าพันธุ์หนูคลั่งพันทางแล้วโฉดคลุมทองก็ไม่ค่อยได้ออกเรี่ยวแรงอันใดสักเท่าไรวันนี้พอมีโอกาสได้ออกแรงสู้จึงตื่นเต้นไม่ใช่น้อย ปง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  โฉดคลุมทองยิ้มร่าเผยพลังอำนาจด่านพลังราชันขั้นที่หกยิงซัดก้อนพลังมีสภาพไปยังราชันทั้งสี่ของตระกูลเขอที่แข็งแกร่งสุดก็แค่ด่านพลังราชันขั้นที่สามทันทีพริบตาทั้งหมดก็กลับกลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากที่ราชันของตระกูลเคอตายหมดสิ้นแล้วที่เหลือในตระกูลก็นับเป็นเรื่องราวอันง่ายดายนัก โฉดคลุมทองยกยิ้มไว้ตามองรอบๆพักหนึ่งก่อนที่จะยกเท้าขึ้นควบรวมพลังทั้งหมดไว้ในฝ่าเท้าค่อยกระทืบออกมาเต็มแรง พื้นถล่มทลายปฐพีแยกตัวร้าวรานออกไปดั่งใยแมงมุม ปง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  สิ่งปลูกสร้างไม่ว่าจะอาคารบ้านเรือนหรือหอตำราอาวุธอะไรในตระกูลเขอล้วนพังพินาศลงในเสี้ยวพริบตาทั้งหมดถล่มลงมาเป็นซากปรักหักพังโลหิตเจิ่งนองไหลออกให้เห็นบ้างประปรายธุลีคลีคละคลุ้งไปหมดแน่นอนว่ามีผู้ที่พลังฝีมือใช้การได้สามารถหลบหนีออกจากอาคารถล่มได้ทันอยู่บ้าง หากแต่ผู้คนเหล่านี้เมื่ออยู่ต่อหน้าโฉดคลุมทองแล้วก็นับเป็นมดปลวกตัวน้อยที่ไร้ฤทธิ์เดชอะไร เพียงเวลาแค่หนึ่งเค่อนอกเหนือจากโฉดคลุมทองแล้วก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดหลงเหลืออยู่ในเขตที่ดินของตระกูลเขออีกแม้แต่ชีวิตเดียว นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกับตระกูลเขอกัน สวรรค์ช่วยเป็นฝีมือผู้ใดกัน การพินาศของตระกูลเคอนั้นดังสนั่นลั่นไปทั้งเมืองเล็กๆผู้คนทั้งหลายกรูกันออกมามองชมเรื่องราวต่างตื่นตระหนกกันไม่น้อยเมื่อเห็นว่าทั้งตระกูลเคอกลับกลายเป็นซากปรักหักพังใบหน้าทั้งหลายคล้ายมีคำเหลือเชื่อแปะติด ข้าเพิ่งเดินผ่านตระกูลเขอไปเมื่อสองเคอที่แล้วยามนั้นทุกอย่างยังอยู่ดีแล้วไฉนถึงได้ เช่นนั้นตระกูลเขอก็ล่มสลายในเวลาแค่ไม่ถึงสองเครื่องงั้นหรือเป็นฝีมือผู้ใดกัน พลังฝีมือของผู้นั้นร้ายกาจนัก ในขณะที่หลายคนกล่าวคาดเดาในแววตาของพวกมันก็เผยความหวาดกลัวออกมา ไม่ว่าใครหน้าไหนกล้าคิดร้ายกับคู่มั่นทั้งสองของข้าข้าต้วนหลิงเทียนจะทำลายทั้งตระกูลของพวกมันตระกูลเขอเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ในขณะที่คนทั้งเมืองตื่นตระหนกกับเรื่องที่ตระกูลเขอล่มสลายในเวลาไม่ถึงสองเคอเสียงหนึ่งก็ดังสนั่นลั่นฟ้า ต้วนหลิงเทียนนั่นมิใช่นามของประมุขนิกายหลิงเทียนที่เพิ่งเปลี่ยนมาจากนิกายหยินหยางหรือไร ไม่นานบางคนก็คืนสติรีบมองขึ้นฟ้าเพื่อหาตัวผู้กล่าววาจา ผู้คนทั้งหลายก็เร่งแหงนมองขึ้นฟ้าตามๆกันไป ปรากฏร่างสีม่วงหนึ่งลอยเด่นอยู่ในสายตา เป็นชายหนุ่มหล่อเหลาคิ้วคมดั่งดาบหว่างคิ้วยังมากสง่าทั่วร่างเปล่งกลิ่นอายหน้าเกรงขามออกมาประการหนึ่งยามชุดสีม่วงปลิวสะบัดตามสายลมและดูสงบอย่างประหลาดราวกับคนจะหลอมกลืนผสานไปกับธรรมชาติอย่างไรอย่างนั้น เขาหน้าหรือประมุขนิกายหลิงเทียนที่ร่ำลือยังหนุ่มแน่นนัก หลายคนอดอุทานออกมาไม่ได้ ครู่ต่อมาทุกคนคล้ายรู้สึกเสมือนมีประกายว่าผ่านแวบหนึ่งร่างม่วงอันตรธานหายไปแล้ว ทันทีที่ร่างม่วงอันตรธานหายไปร่างทองที่ลอยอยู่ไม่ห่างก็วุบหายไปตามกัน เขาไปแล้ว ครู่ต่อมาผู้คนก็อดไม่ได้ที่จะระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ถึงแม้เมื่อครู่ชายหนุ่มชุดม่วงจะลอยล่องบนฟ้าสูงและห่างไกลจากพวกมันไม่น้อยแต่พวกมันก็ยังรู้สึกอึดอัดและกดดันนัก พอชายหนุ่มชุดม่วงหายไปแรงกดดันถึงได้สลายพอให้ทุกคนได้หายใจหายคอทั่วท้องอีกครั้ง ไม่ว่าใครหน้าไหนกล้าคิดร้ายกับคู่มั่นทั้งสองของข้าข้าต้วนหลิงเทียนจะทำลายทั้งตระกูลของพวกมันตระกูลเขอเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ไม่นานวาจาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวทิ้งไว้ก็คล้ายจะลั่นซ้ำดังก้องอยู่ในหูของทุกคนในเมือง จากที่ประมุขนิกายหลิงเทียนกล่าวดูเหมือนว่าตระกูลเขอจะไปล่วงเกินอันใดคู่มั่นเขางั้นหรือ หลายคนเริ่มคาดเดา จริงหรือตระกูลเขอกล้าหาญถึงขั้นนั้นเชียว หลายคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเหลือเชื่ออยู่บ้าง ต้องทราบด้วยว่าข่าวที่ประมุขนิกายหลิงเทียนตามหาคู่มั่นเพิ่งแพร่มายังเมืองไม่กี่วันก่อน ทั้งหลายเองก็เชื่อว่าตระกูลเขอรู้เรื่องนี้ดี หากแต่รู้เช่นนั้นแล้วไฉนตระกูลเขอถึงได้กล้าก่อเรื่อง กล้าล่วงเกินนิกายหลิงเทียน จริงสิ ไม่นานก็มีบางคนเอะใจอะไรขึ้นมาได้กล่าวออกเสียงดังเท่าที่ข้ารู้ตระกูลเขอมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เมื่อไม่กี่วันก่อนดูเหมือนว่าจะตามล่าหาตัวสตรีคลุมหน้าสองคนที่ทำลายด่านพลังฝึกปรือของนายน้อยตระกูลเขอหรือสตรีคลุมหน้าทั้งสองนั่นจะเป็นคู่มั่นประมุขนิกายหลิงเทียนกัน อา สิ้นคำคนผู้นั้นคนที่อยู่รอบๆก็ถึงกับฮือฮาขึ้นมา เรื่องนั้นเป็นไปได้ ไม่น่าเป็นเช่นนั้นนะ เพราะสตรีคลุมหน้าที่ว่าข้าเองก็เจอพวกนางที่เหลาอาหารตอนเกิดเรื่องเมื่อไม่กี่วันก่อนเช่นกัน หากพวกนางรู้ว่าประมุขนิกายหลิงเทียนตามหา ไฉนพวกนางถึงไม่ย้อนกลับไปนิกายหลิงเทียนเล่า นั่นสินิกายหลิงเทียนกลับเพิ่งเริ่มส่งรูปเหมือนของพวกนางออกมา ชัดเจนว่าคู่มั่นทั้งสองยังมิได้กลับไปยังนิกายหลิงเทียน ผู้ใดมีรูปสตรีทั้งสองบ้าง ไม่นานก็มีคนที่นำรูปเหมือนที่นิกายหลิงเทียนเพิ่งแจกจ่ายออกมากางให้ผู้คนชมดู เป็นพวกนางจริงๆ ไม่นานก็มีคนเอารูปที่ตระกูลเขอแจกออกไปมาเทียบ ถึงแม้ว่าสตรีในรูปของตระกูลเขอจะมีม่านบังหากแต่ตำแหน่งคิ้วและดวงตาล้วนเหมือนกับโฉมสครานในภาพวาดของนิกายหลิงเทียนนัก เช่นนั้นหมายความว่าแม่นางทั้งสองยังมิได้กลับไปนิกายหลิงเทียนงั้นหรือ ดูท่าแล้วแม่นางทั้งสองสมควรมีโทสะไม่ก็แง่งอนอันใดหรือไม่เลยหนีออกมาแล้วไม่คิดกลับไป เพย จังหวะนี้พวกนางโมโหหรืองอนอันใดข้าไม่สนขอเพียงพวกนางยังไม่กลับไป เช่นนั้นหมายความว่าข้ามีโอกาสพบเจอพวกนางแล้วให้เบาะแสนิกายหลิงเทียน ถูกแล้ว ทันใดนั้นทุกผู้คนรู้สึกตื่นเต้นกันนักยังคึกคักปานถูกฉีดเลือดไก่รีบแจ้นออกนอกเมืองไปคนแล้วคนเล่า ราวกับพวกมันทั้งหลายมองเห็นศาสตราวิญญาณระดับหนึ่งกับโอสถคืนชีวิตระดับหนึ่งตั้งอยู่ตรงหน้ารำไรก็ไม่ปาน เมืองเล็กๆกลับทวีความคึกคักขึ้นมาในพริบตา อย่างไรก็ตามเรื่องที่ประมุขนิกายหลิงเทียนมีโทสะเพราะล่วงเกินสตรีคู่มั่นถึงขั้นลบตระกูลเขอก็แพร่กระจายออกไปดั่งไฟลามทุ่งเช่นกัน หลายคนอดไม่ได้ที่จะย่นคิ้วเพราะรู้สึกว่าประมุขผู้นี้อำมหิตเลือดเย็นและโหดเหี้ยมเกินไป หากแต่บางคนกล่าวว่าต้วนหลิงเทียนผู้นี้เป็นบุรุษที่แท้จริงและมีเกียรตินักถึงขั้นฆ่าล้างบางไม่สนสิ่งเพื่อผู้หญิงของเขาราวกับจะประกาศให้โลกล่ารู้ว่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ จะอย่างไรก็แล้วแต่ เรียกว่าคราวนี้ต้วนหลิงเทียนเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาทันตาเห็น ไม่ว่าใครหน้าไหนกล้าคิดร้ายกับคู่มั่นทั้งสองของข้าข้าต้วนหลิงเทียนจะทำลายทั้งตระกูลของพวกมันตระกูลเขอเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น คำกล่าวของต้วนหลิงเทียนนั้นกลายเป็นประเด็นสนทนากันหนาหู ต่อมาไม่นานสตรีน้อยใหญ่ทั่วแดนใต้เรียบแม่น้ำรั่วสุยก็เริ่มใจเต้นรัวและบังเกิดความสนใจในตัวต้วนหลิงเทียนประมุขนิกายหลิงเทียนผู้นี้ไม่น้อยถึงแม้พวกนางจะไม่เคยพบพานอีกฝ่ายก็ตาม ในฐานะสตรีผู้หนึ่งหากข้ามีวาสนาได้ตกแต่งกับประมุขนิกายหลิงเทียนแม้ตายข้าก็ไม่เสียดายแล้ว ประโยคนี้ค่อยๆแพร่กระจายกันไปในหมู่สตรีไม่เพียงแต่จะสตรีโสดพรหมจรรย์กระทั่งสตรีที่แต่งงานแล้วยังมิวายสนอกสนใจต้วนหลิงเทียน นี่แหละธาตุทนงของบุรุษลูกผู้ชายตัวจริง หากมีบุรุษผู้ใดยินดีทำลายตระกูลผู้ที่กล้าล่วงเกินข้าเหมือนประมุขนิกายหลิงเทียนข้ายินดีทิ้งสามีเก่าเพื่อไปตกแต่งด้วยทันที พลังอำนาจในการปลุกระดมของสตรีนั้นนับว่ามิใช่ชั่วจริงๆเพียงเวลาแค่ไม่นานเรียกว่านามต้วนหลิงเทียนก็ถูกหนุนเสริมให้โดดเด่นขึ้นมา เรียกว่ากลับกลายเป็นบุรุษในฝันของอิสตรีน้อยในทั่วแดนใต้เลียบแม่น้ำรั่วสุยทันที หากข้าเกิดก่อนหน้านี้สักเจ็ดสิบปี ข้าเองก็อยากแต่งกับประมุขนิกายหลิงเทียนเช่นกัน กระทั่งแม่เฒ่าชราใกล้ลงลงยังถูกพลังสภาวะอันเหี้ยมหานี้ชวนให้คล้อยตาม เมื่อข่าวดังกล่าวแพร่กระจายออกไปปานพายุไม่นานก็มีผลตอบรับสะท้อนกลับมายังนิกายหลิงเทียนนำพาให้ต้วนหลิงเทียนถึงกับพูดไม่ออกจริงๆเมื่อได้ยินเสียงร่ำลือจากสตรีทั้งหลาย สตรีช่างมีพลังอำนาจในการกล่าวเรื่องราวเหลวไหลสูงล้ำจริงๆต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาอย่างอับจนด้วยไม่คิดเลยว่าวาจาที่เปล่งไปวันนั้นจะมีพลังอานุภาพขนาดนี้ พวกเจ้าทั้งสองมองอะไรสนุกกับความทุกข์ของข้าหรือ คล้ายมีดวงตางอกเงยที่หลังศีรษะก็ไม่ปาน ต้วนหลิงเทียนหันขวับกลับมายังฉงเฉวียนและโฉดคลุมทองด้วยใบหน้าถึงทึงทันที มีเพียงเฟิ่งเทียนหวู่ที่ยืนนิ่งๆอย่างเงียบงันในแววตาเหม่อลอยออกไปราวกับมีสิ่งใดในใจ มิรู้ว่าเขาจะกล่าววาจาเดียวกันนี้เพื่อข้าด้วยหรือไม่ เฟิ่งเทียนหวู่ได้แต่รำพันกับตัวเองเบาๆท่านประมุขมีผู้มารอพบท่านอยู่ที่หน้าประตูเขาอ้างว่าเป็นสหายของท่าน ทันใดนั้นมีเสียงหนึ่งดังมาแต่ไกลนำพาให้ฉงเฉวียนกับโฉดคลุมทองรู้สึกโล่งใจไม่น้อยเพราะการมาถึงของผู้รายงานเรื่องราวคนนี้ได้ช่วยพวกมันให้รอดตัวแล้ว หืมสหายข้าเหรอ ต้วนหลิงเทียนเบี่ยงความสนใจไปยังผู้มาใหม่ทันที ผู้ที่มารายงานเรื่องนี้เป็นอาวุโสด่านพลังราชันขั้นที่สี่ของนิกายหลิงเทียน อย่างไรก็ตามต่อหน้าต้วนหลิงเทียนอีกฝ่ายมากเคารพไม่กล้าละเลยมารยาทและท่าทีปฏิบัติ ขอรับเขากล่าวเช่นนั้น ชายชราพยักหน้าด้วยเคารพ แล้วอีกฝ่ายได้แจ้งชื่อมาหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย เขาบอกว่าชื่อเฉินเฉาช่วยและยังบอกว่าทันทีที่เอ่ยนามนี้ท่านประมุขจะ ชายชราคิดกล่าวแจ้ง อย่างไรก็ตามวาจาของมันกลับถูกต้วนหลิงเทียนกล่าวถามขัดคำก่อนจะกล่าวจบ เจ้าแน่ใจนะว่าชื่อเฉินเฉาช่วย ต้วนหลิงเทียนมองถามชายชรา ใช่ท่านประมุข ชายชราพยักหน้า ตอนนี้คนอยู่ไหน ต้วนหลิงเทียนเร่งถาม เฉินเฉาช่วยนั้นเป็นนามของหนึ่งในห้านายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ที่ตัวเขาได้รู้จักและคบหาเป็นสหายครั้งที่ยังอยู่อาณาจักรพนาคารามหากแต่อีกฝ่ายก็พลาดสิทธิ์ในการเข้าประลองคัดตัวที่จักรวรรดิศิลาดมินไป อย่างไรก็ตามแม้อีกฝ่ายจะไม่ได้สิทธิ์ไปประลองต่อแต่อีกฝ่ายก็ตัดสินใจออกเดินทางท่องโลก หลังจากแยกกันวันนั้นต้วนหลิงเทียนก็ไม่เคยได้ข่าวคราวอีกฝ่ายเลย วันนั้นนายน้อยเสเพลหลัวจ้าน